ถึงบรรยากาศดีค่ะ ไปติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ กับการจัดการแข่งขัน Amazing Kamphaeng Phet Marathon 2025 ค่ะ ทางด้านของนายอนุชาพัสถานรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดการแข่งขัน Amazing Kamphaeng Phet Marathon 2025 ซึ่งได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.สำนักงานสุโขทัยกำแพงเพชร บริษัททีละ9จำกัด เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์ของการเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญของประเทศ ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเมืองมรดกโลก ให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้น รวมถึงยังเกิดประโยชน์ในการเสริมสร้างโอกาส และความสามารถในการกระจายรายได้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว รวมถึงการกระตุ้นการเดินทาง การเข้าพักในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรอีกด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรมวิ่งมาราธอนค่ะ เป็นกีฬาเชิงท่องเที่ยว ที่สามารถรองรับได้ทั้งนักท่องเที่ยว นักวิ่งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะ ซึ่งในปีนี้ค่ะมีนักวิ่งรวมทั้งหมด 3,000 คนค่ะ โดยมีการแข่งขันแบ่งออกเป็น 4 ระยะก็ได้แก่ระยะทาง 5 กิโลเมตร ระยะทาง 10 กิโลเมตร ระยะทาง 21 กิโลเมตร และระยะทาง 42 กิโลเมตรค่ะ